รู้จักนาฬิกากันหรือยัง นอกจากบอกเวลาแล้ว ยังบอกอย่างอื่นด้วย เมื่อเวลาผ่านไปจะบอกว่าเราชนะ และเมื่อเวลาผ่านไปก็จะบอกว่าเราแพ้ได้เหมือนกัน โลกหมุนรอบตัวเองในหนึ่งรอบเท่ากับ 24 ชั่วโมง ไม่ว่ายากดีมีจน เราได้พรมาจากฟ้า ทุกคนได้เวลาเท่ากันหมด บางคนใช้เวลาไปกับการสร้าง บางคนใช้เวลาไปกับการเรียน บางคนใช้เวลาไปกับการลดน้ำหนัก บางคนใช้เวลาไปกับการเที่ยว บางคนใช้เวลาไปกับความร่ำรวย บ้างก็ใช้เวลากับคนที่เขารัก แต่ทุกคนจะเหมือนกัน นั่นคือ ถ้าเวลามันผ่านไปแล้ว จะเอาคืนไม่ได้ ถ้าคุณอยากเตะฟุตบอล แต่ไม่ขีดเส้นตายว่าวันไหน ชีวิตนี้ก็ไม่ได้เตะ อยากเล่นกีตาร์เก่ง แต่ไม่มีเส้นตายว่าวันไหนจะไปเรียน ชาตินี้ก็เล่นไม่เป็น อยากทำความฝันให้เป็นจริง แต่ไม่รู้ว่าวันไหน เมื่อไหร่ ไม่มีเส้นตาย ตายไปแล้วก็ยังไม่สำเร็จ เขียนวันที่มันออกมา ให้ตัวหนังสือมันโตโต แปะข้างฝา แปะหัวนอน แปะหน้าผายิ่งดี อย่าเลื่อนเส้นตายออกไป พูดบ่อยๆ ว่ากูทำได้ กูกำลังทำ กูทำได้ กูเป็นได้ กูกำลังทำ กูทำได้ กูเป็นได้ กูกำลังทำ กูทำได้ กูเป็นได้ กูกำลังทำ กูทำได้ ไหนๆก็ฝันกันอยู่แล้ว เอาให้มันเป็นจริง สร้างสรรค์ผลงานมันออกมา ฝันให้ไกล ไปให้สุด